เช็คสถานะรอเลย พรุ่งนี้โอนชุดใหญ่ ขอขอบพระคุณข่าวจากเว็บไซต์มุมข่าว ดอท คอม นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เราก็ยังคงติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับ สำหรับในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ จะมีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันนะครับ ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับ ซึ่งนะครับตารางการโอนเงินเยียวยามีดังนี้นะครับ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ โอนไปแล้วประมาณ แปดแสน รายนะครับ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนประมาณ หนึ่งแสน รายนะครับ เฉพาะธนาคารกรุงไทย ส่วนวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะโอนอีกประมาณ หนึ่ง ล้านรายนะครับ ย้ำว่าทุกธนาคารจะโอนช่วยกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินให้ทุกท่านที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่เกินวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวคราวสั้นๆที่จะมาฝากพี่น้องชาวเราไม่ทิ้งกันทุกคนทุกท่านนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และทางช่องของเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ